ครับก็ขอต้อนรับเข้า ช่องส.สกุลศรี Channel ครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 5 ตุลาครับผม นี่ก็อยู่ไฮ่คือเก่าครับผม มาเบิ่งทีมงาน กู้มันครับนี่ครับ ดึงมันซอยเพิ่นครับ จะข้าวครับ ทีมงาน ครับผม เคนเตอร์ขาวครับ นี่ครับหัวมันก็ประมาณนี้ เสียงว่า พันธุ์ห้วยบงว่าซั่นจักแม่นบ่แม่นนี่เพิ่นตัดต้นแล้วครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอต้อนรับเข้าช่องส.สกุลศรี Channel ครับ นี่ครับ ผู้เพิ่นปลูกครับปลูกได้แล้วครับผู้เพิ่นให้สูงครับ ของผมหัวสิเตรียมดินครับ ผู้เพิ่นปลูกแล้วก็ มีอยู่ครับผมครับ เสียหญ้าพากันเสียหญ้าอยู่ครับชาวไร่ อันนี้ก็ อยู่หลัง โคกทำเลครับผมหลังอบต.โศกเต็นครับ นี่โคก ป่ามันครับ ชาวไร่ครับ นี่ก็ปลูกมันครับผม ทางพุ่นก็ไถอยู่ครับ มาเบิ่งหัวมันทางนี้ครับ นี่ หัวใหญ่บ่ครับนี่ ท่านใดเข้ามาแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกับผมช่องส.สกุลศรี Channel เพิ่นก็ไถแล้วครับกำลังดึงคนงานนะคุณกำลังดึงครับ ครับเอา5018มาครับ ว่าสิไป ถมโศกครับ ฝนคือสิเบิดแล้วตี้นะครับ นี่ครับ ทีมงานก็อยู่ทางนี้ครับผม นี่แหละครับผมวิธีชาวไร่ฝนตกแดดออกก็เฮ็ดคือเก่าครับ นี่ครับหัวมันเต็มหัว ง่ายดีครับ ครับ ให้เรา5018อยู่นะครับนี่หัวมันโอ้หัวดีหัวดี แต่มันกกใหม่หลายครับมันเลยบ่ค่อยงาม เบิ่งแปลงติดกันครับผม โละต่ออยู่ข้าวครับ ปลาเป็นไงเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายครับผม ฝากติดตามช่องส.สกุลศรี Channel ครับ ให้กำลังใจกันคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายนะครับผม นี่ครับ รถ ขนก็มาเตรียมแล้วครับผม คนงานกำลังตัดอยู่ครับ ผมน่าจะ ไปถมโศกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม ติดตามช่องส.สกุลศรี Channel ครับที่ได้สิใหม่ๆพี่น้องเบิ่งเนาะครับผม คลิปนี้จบอยู่ที่ ทีมงานกู้มันครับผม สวัสดีครับ